ใครวะ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยมาถึงก็ติดเลยติดคำสาปก่อนเลยกูก็วิ่งหาก่อนเลย อยู่กลางแมปอยู่กลางแมปเหมือนจะมี9 วิด้วย วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปซ้ายกลาง
โอเค
เร็วไปเอาที่ทองกระดองมาฉีดก่อนเร็วเพื่อน เอาแอดปอนไอ้นี่มา
พี่ อยู่ขวาบน
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป มึงจะไอ้นี่ทำเหี้ยอะไร กำลังวิ่งไป
มาละ เรียกเขาออกเรียกเขาก็ออก
เฮ้ยเหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์ มึงพุ่งงี้เลยเหรอเพื่อน โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะ ไอ้เหี้ยมันพุ่งกระโจนใส่ไม้แตกเลยเหรอเดี๋ยวนี้
ใส่สไลด์ไม่แตกบอก
ไม่นี่มันพุ่งใช้ผ้า ไปปั่น
ปันกรปันกร
มันวิ่งไปไหนของมันวะนะ
เนี่ยแล้วพิษแม่งติดโคตรเร็วเลย โอ้โห โอ้โหเสาขาวอีก เข้าบ้านใหญ่มา ออกไปแล้ว
แล้วกูดึงมึงเลยไง แค่นั้น ไอสัตว์ไม้รอบเซฟกูไปแล้วเอี้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเครื่องจะเสร็จอยู่แล้ว ต้องมาบ้านใหญ่
ปั่นอยู่ซ้ายล่างหน้ามันเล็ก
เตรียมเครื่อง ยังอยู่บ้านใหญ่ปั่นเลย โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ยลากมาใส่กูเช็ด กูจะโง่แล้วนะ ลากขึ้นบน ลากขึ้นบนไห
ปั่นบ้านเล็ก เสร็จ เล่นไหนอะเล่นอยู่ไหนอะ
บนบ้าน
โอเคปั่นสายกลาง ไปไหนอะเพื่อนไม่ปั่นนี่อะ
แตก
Do you actually think you can defeat me?
ขึ้นเครื่อง ไม่ ไปหาเพื่อนสองคน มาเลย ไปก่อน เอ้าเฮีย ไปตรงบูม
วิ่งเข้าบูมวิ่งเข้าบูมไปก่อน
วิ่งไงวิ่งเลยเนี่ยวิ่งแรงไหม เฮ้ยตามมาดิ
วิ่งไวเกิน
โอ้
เฮ้ยแล้วกระป๋องสเปรย์ไปไหนอะ
นู่นฝั่งนู่น
มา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 ไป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 
น่าจะเอาพี่
เอ้ยมันเอาพี่วะ
ไม่มา
ปั่นดิเพื่อนไอ้เหี้ยแล้วไปไหนกันหมดวะนะ
พี่เอาสเปรย์ก่อน
ลาไปเลยมันเล็ก แต่มันไม่เอามันไม่เอามันจะโซนเครื่องเหรอวะ
โอเค เพื่อนอยู่ซ้ายบนเพื่อนอยู่ซ้ายบน
มันไปซ้ายบน
ไปปั่นขวา แยกกันปั่น
ปั่นขวาบนได้นะเนี่ย มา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 
มาแล้ว ตามนิวไปตามนิวไป
เฮ้ยมันมามันเอามันเอามันเอา
ตามไปแล้ว มาเล่นบ้านเล็กเลยบ้านเล็กทางสะดวก
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย เอา ไอ้เหี้ยแล้วทำไมตัวกูค้างกันนะ เฮ้ย PeeRit ตัวบั๊ก
อ้าว ชิบหายแล้วไง
ดูดิเฮ้ยบั๊กจริง มาเปิดผมหน่อยมาเปิดให้ผมหน่อย
การไม่ขึ้นหัววะ
อีกาขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้โหจะเสร็จอยู่แล้วไอ้เหี้ย ตู้ไหน
ตู้ล่างกลาง ตู้ตรงนี้ตู้ตรง วิ่งมานี่ตู้นี้ตู้นี้อีกตู้นึงเออ
ไหนเปิดดิเปิดได้ปะ นี่ได้ละ
เออออกได้แล้วไอ้เหี้ย
แม่งห่วงเครื่อง
เดี๋ยวไปหาสเปรย์ฉีดเต่าก่อนนะเหี้ยไม่งั้นแม่งเล่นไม่ได้ โอ้โหเหี้ยวิ่งโคตรหนืดเลย
ตึงหนืด
เพื่อนปั่นค้างไว้ซ้ายบน
โอเค กำลังไปซ้ำ โอ้โห ถ้าเกิดมันมาพี่อยู่ตู้หลังนะ เดี๋ยวโดดตู้
อืม
ไปรอเลยดีกว่ามันมาแน่ อ้าวชิบหายแล้ว มันกลับไปซื้อเครื่องกลับไปซื้อเครื่องไปรอมาไหม มั่งเข้าไปไง
แต่กระมังเข้าไปแล้วก็วิ่งไป
เดี๋ยวมันกลับไปหานิว มันห่วงเครื่องนี้มันต้องเอาเครื่องใหม่เข้าก่อน
โอ้โถไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเครื่องมันติดกัน เอ้ยมันไปมันไป
สเปซชีตก่อน
กาหาอยู่นะแต่ไม่รู้อยู่ไหนแล้วสเปรย์ ห่วงเครื่องวะ
ใช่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 
ลากให้ลากให้ลากให้เอ้ยโอ้โหมันเอาพี่วะ
ไปโดน ลากออกขวาให้ มันกลับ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  อีกเครื่องอยู่ไหนวะ มันมีซ้ายบนมีตรงกลาง สเปรย์อยู่บ้านใหญ่
มันติด ก็ใช่ไงดิไปเอาได้ไงอะ ตะปูเองโอเค
วิ่งอ้อมตัดหลังไป เจอไม่อยู่เจอพี่เจอพี่ ลากลงมาโอ้ยเฮียคิวไปไหนเนี่ย
เป็นฝั่งนั้นอะ เครื่องมันติดกันปะ
มันมีโอ้ยเฮียเครื่องติดกันที่ไหน ไอ้เหี้ย
You disappoint me. Is that the best you've got?
โอ้ยหันหลังอีก เออ กูวิ่งให้มึงเห็นเลย
Just
แต่
ไปเร็วรีบเอากระป๋อง
จะมาก็มาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอาป๋อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเจอพี่ที่บ้านเล็ก
มันเอาเพื่อนมันเอาเพื่อน
กันปั่นเลยกันปั่นเลย
ปั่นยังไงล่ะปั่นยังไงล่ะมันจะปั่นยังไง
เอาอยู่ตรงนั้นก็ให้คิวพี่ก่อน ปั่นล่อเพื่อนปั่นล่อ โอ้ยไปซ้ายบนไปซ้ายบน
เฮ้ยอย่ามามันมาทางนี้ จิบหายแล้วโดนแน่ นั่นไงล่ะกูว่าแล้ว
ไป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  ใช้ไม้ใช้ไม้ไปไอ้เหี้ยมึงหลายใจจังวะไอ้สัตว์
ยังจะมีการงกฟันปลายอีกเหรอ เธอปั่นไหนวะน่ะ
ปั่นอยู่ตรงกลาง ไปนิ้ว หายแล้ว ต้องใช้ไม้บ้านฟ้า
ไปใช้ไปเลย
สุดท้าย
เอไป
อัพ แล้วกูไป วิ่งสุดซอย แล้วว่ากูสุด เฮ้ยไม่เอาว่ะ เหี้ยแล้วป๋องสีหมดแล้ว
แล้วกูไปไง แล้วกูฉีกเลยไง แบบไม่มีอีโก้ no สน no care พี่อยู่ไหน
อยู่บ้านเล็ก เปิดเลยเปิดตรงบ้านเล็ก
เปิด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 
เหี้ยป๋องสีแม่งใช้กันหมดแล้วอ่ะ เปิดเลยด่วนๆเปิดเร็วๆ
กำลังเปิดกำลังไปเปิดกำลังไปเปิด
ถ้าเกิดมันมาพี่อยู่ตู้บ้านเล็กนะเข้าประตูข้างหน้ามาเลย
ได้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  แต่น่าจะทันนะถ้ามันอุ้มมาเลยวิ่งมา เสร็จแล้ว80แล้ว70แล้ว เปิดเปิดเปิด นี่กูไป
น้อย แล้วกูก็ได้หมั่งอีกที
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รอดูมึงก่อน
แล้วกูออกเลย แค่นั้นกูออกเลย
โดดให้มึงได้เท่านี้แล้วเพื่อน มึงก็ไปลุ้นเอาแล้วกัน
งงมันไม่ไล่พี่สุดวะ
ปัจจัยมันจะเกิน
อ๋อฮิวเซล แค่นั้นฮิวเซลสัตว์
ใจผีเว้ย นี่ไงพยักหน้าพยักหน้า
นี่